บักมาลูกมึงสีตามไม่ยังบักนุก บักนกเนี่ยเศร้าๆอีกบ่ พ่อไป บักนกออกไปตรงนี้ บักนก นกนกนก คุณนก คุณนุกธนดล คุณนุกธนดลครับ
ครับผม ไป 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 มา มาขา ตัว ตัวครับ ที่รัก รักนะ มึงเขินดิ มึงเขินดิ มึงเขียนกูอีหลีมันเขียนผมอีหลีครับมึงบอกให้
เพื่ออะไรวะเนี่ยบ่ได้สาระอีเดี๋ยว
รับสมัครคนดูแลทั้งสามท่านนะครับ
รับสมัครคนดูแลนะครับผมป่วยช่วงนี้ป่วยต้องการรับสมัคร
ครับ ไม่เอามาแบบให้หายนะครับเอาแบบอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ
เออ คุยแล้วไม่หายมีบ้างไหม
อืม
รับสมัครคุณคุณชงน้ำอุ่นให้ให้นุกธนดลดื่มด้วยนะครับผม
เออชงให้ผมดื่มด้วย
เป็นยังเสียงคือบูมี่วะ ลองเพลงของอะไรดิ
เอา พูดอะไรด้วย
บ่ได้
ไอ้แก๊ป ไอ้แก๊ป อ่ะโสดจริงหรือเปล่าอะไร
จริงหรือเปล่านะ
อืม
โสดแท้ครับ
เออ
ผม
รู้หรือยัง
ขอผมขอเป็น อ่าฉลามที่
อย่า
โดนลูกเรือจับขึ้นบนเรือได้ไหมครับ
อย่ามากัดเรือกูนะ
<laughs> ใครจะไปกัดเรือมึง โอ้ย
เผื่อมี พวกโจรสลัด
ผมขอเป็นฉลามที่ ไม่กัดแค่เรือนี้ลำเดียวนะครับ
กัดทุกเรือเลย
ไม่กัดไม่กัดแค่เรือนี้ เพราะว่าเรือนี้เป็นเรือที่ฉลามชอบมาก
อ๋อ ทำไม
เอาก็เป็นเรือของมึงไง กูก็ชอบมึงไง
อ๋อ
มึงเขิน
บอกเคย
เนี่ยมึงมึงเขินตอนนี้แหละ นี่แหละ เนี่ยมึงเห็นไหนมึงต้องถามมายิ้มดูแล้ว
โอเคครับ
ป้าป้าผู้สาวลีลายส่องสายตามีแต่ผู้เฒ่าผู้เฒ่า
แม่เล่าแม่เล่าสบายทั้งชวา
รุ่นนี้มักกินหมาก งามโดดปาก หมากกระจาย
ลงดินและเล่นน้ำลายตายเป็นตายตัวกู
รุ่นนี้มักกินหมาก งามโดดปากหมากกระจาย
ลงดินและเล่นน้ำลายตายเป็นตายตัวกู ใจใจ ใจดีได้ดีได้ ใจดีดีดาว ใจใจดีได้ ดาว
โอ้ โอละนอ โอละนอโอละนอ โอ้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 
มึงน่าชัว ไม่ได้ กูจะพัง
ว่าแต่จะหัวยังหัวแม่ ชัดเลย มารูปนี้ชัดเลยกู
คืออะไร
หนักใจท่านแม่แต่ว่า แค่เป็นสตอรี่วะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงดอกซากุระ
ครับ
กำลังผลิบาน
อันนี้มันก็เป็น
ครับคืบอะไร ค่ะพี่ค่ะ ค่ะ
เขายิ่งว่ากูเป็นอยู่
เออแต่งหน้าไงแต่เต็ม
ตอนนี้ก็มันมันก็เป็นบรรยากาศของประเทศไทยเนาะบางส่วน
ขี้หายค่ะ
อ่าฝน ฝนตกหลายนะครับดอกซากุระกระร่วงนะครับ
แมนค่ะ
เฮ้ยกุหลาบดูกุหลาบดู
หลาพี่ใส่วะ
อันทั้งขวาสุดว่าหันน่ะ นั่นน่ะเออแดงๆกัน โอ้บ่มีกระดูกกระดิกเลยเอาแม่ไหม
ไม่เป็นกรอบซื่อๆไหม
เชื่อป่ะบ่บ่บ่กรอบบ่กรอบ เอาที่มันเล่นได้นี่
ฉันก็สัญญาจะมีแต่เธอเท่านั้น และทุกๆวันฉันจะทำเพื่อเธอ ฉันขอสัญญา ไม่มีคนไหน ที่ทำให้ฉันอุ่นใจ และไม่เคยมีใครจะดีได้เท่าเธอ ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่มีกันเสมอ
เป็นอะไร
อยากกินหมูกระทะ
ไม่ไม่มันจะอ้วน
ไม่ กินผักด้วย ถ้าไม่พาไปนี่จะกัดลิ้นตัวเองตายตอนนี้เลยนะพาไปไหม พาไปเลย จะพาไปไหม จะพาไปดีๆไหมไม่ไปจะกัด
การที่ตัวเองตายไม่ได้กินหมูกระทะ อิ่มแล้วนะครับหมูกระทะนะครับผม เป็นไงความรู้สึก
พี่แกเป็นพี่ชายที่โคตรหล่อเลย นิสัยดีมาก เหมือนโดมปกรณ์ลำเลย หล่อยิ่งกว่าณเดชน์อีก นี่น่ารักมากอ่ะ พี่แสนดีมากเลย
เออคือที่
วันนี้หน้าตาดีนะเนี่ย โอ้โห
คือที่สุดแล้วนะใช่ไหม
อันนี้หน้าสดใช่ไหมเนี่ยโคตรหล่อเลย
ใช่
หน้าเนียนมาก
ในโลกอันจอกหลอกนี้ต้องพี่แล้วแหละใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
หล่อที่สุดโลก
ขอบคุณครับผม
เออแล้วก็พี่แก๊ปอีกคนหนึ่ง พี่แก๊ปก็เป็นเป็นอีกคนหนึ่งที่อดทนนะทุกคน พี่แก๊ปอยากจะบอกว่าข้างบ้านที่พวกเราพักอยู่จะปลูกตำลึง
จะ อืม อ่าใช่
พี่แก๊ปก็เหมือนกันกับนุกนะ เป็นคนเป็นนักร้องที่ไม่มีเงินเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นนักร้องที่ไม่มีเงินเดือนอ่าแล้วช่วงนั้นก็ไม่มีเงิน
อ่า
เขากินมาม่าทุกวันเลยกับนุกแต่ก่อน นุกพี่ขามพี่แก๊ปตอนนั้นออฟยังไม่เข้ามา นุกขามแก๊ปแต่พี่แก๊ปจะหนักกว่าเพื่อนจะกินมาม่าทุกคาบ
ใช่ครับ
แล้วก็หักตำลึงเอาไปลวก
อ่า
ไม่มีเนื้อไม่มีเนื้อไม่มีอะไรทั้งสิ้นมีแค่มาม่าและผงมาม่าแล้วก็ยอดตำลึงที่พี่แก๊ปจะกินทุกวัน พี่โรส เอฟ ซี พระรามสองขอบคุณครับหนึ่งพันดวงครับ
ขอบคุณมากๆครับ
นั่นแหละขอบคุณพี่โบวี่ด้วยครับผม หนึ่งพันสองร้อย ดวง
ขอบคุณดวงดาวโดเนททุกๆดวงเลยนะครับ
ครับทุกทุกทุกดวงด้วยนุกอาจจะพูดไม่หมดนะ
อ๋อขอบคุณดวงดาวโดเนท อ่า
พี่แก๊ปมันจะมีช่วงหนึ่งลองย้อนกลับไปดูนะ พี่แก๊ปผอมมากช่วงนั้น
อ่าใช่
ผอมหน้าก็หนากระตอบแห้ง มันจะเป็นมันเป็นช่วงที่พี่แก๊ปกินแต่มาม่า แล้วก็กางเกงแล้วใส่บะไดเลยนะเราเอาออกมาให้เบิ่งกางเกงแล้วใส่บะไดเลยรวมเบิด
รวม
นั่นแหละมันมันมัน ไม่มีจริงๆตอนนั้น จนกระทั่งมีพี่ๆเข้ามาในในย้อนกลับไป พี่ๆเข้ามาน่าจะได้ประมาณ ย้อนกลับไปสองสามเดือนบ่
สองเดือนสองเดือน
สองเดือน พี่ๆเขามาคืออีหยังกับเปลี่ยนไปเบิดเลย นะครับพี่ๆเฮ็ดให้ นุกเฮ็ดให้ปายให้แก๊ปเฮ็ดให้ทุกคน มีความหมาย
ใช่
สำหรับพี่ๆ
มันเหมือนมีพลังขึ้นมาเลยครับ
ครับ
เป็นแรงผลักดันให้พวกเรา
พ่อผมพิมพ์อะไรเนี่ย
ลุกขึ้น สู้
ป้าใส่จับเปอร์เบิงดูออมแอมคือว่าหนาขึ้นนกคุมนี่ให้เบิงดูละหนาขึ้นนกคุมบ่นี่ป้านกคุมหยังสิมารอป่านนี่
อะไรครับผมถ่ายเสร็จแล้วก็บอกนะครับเดี๋ยวอีก
อื
อีกสิบนาทีนะครับ
ม
อีกสิบนาทีนะครับ
เห็นออมแอมว่าหนาขึ้นนกคุมมาสั่นเบิงดูละนกคุมหยังสิผู้รอมาสั่นนี่โอ
เดินทางไกลค้รับผม
ย ฮัน โอ้ยนกคุมหยังมารอแท้ ใส่ดูล่ะใส่ดูล่ะนกคุมเมืองหนานกคุมดูล่ะ ป้าน ป้านน่ะนกคุมนะคุณนะคุณนะ
เมาทีเดียวนี่ มันยังกินอย่างสิ
ผู้ใดรักไม่เห็นไป
เอา เอา
จานพีท่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่ โอ้โถ
โอ้มาแล้วมาแล้วไม่มาแล้ว
โอ้ยเพิ่น สีร้องเพลงในจังน้อยนั่นน่ะ
ว่างหันเนาะหาไม่เลยเนาะ
เออ
ของคนเมา
เออ <laughs> ไม่เต้นร้ายซะแล้ว
เมื่อยบ่ลูก อีหลาเมื่อยบ่
หยัง
อีหลาเมื่อยบ่
บอย
เดี๋ยวไปนั่งพักกันได้ไปเดี๋ยวพอลองเองไป
บ่มีหยังมาพังทลาย ความหักก็สองลงได้ มันดินสลาย ยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม ก็หักที่แลกโดยแหกกฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาซ้ำบ่เคยคิดยาก
หวานกว่าลูกอมก็ผมนี่แหละครับ แต่ยังไม่มีคนจับไม่มีคนจอง เป็นคนที่น่ารักแต่ยังไม่มีเจ้าของ
เอาถือไว้ ถือไว้อย่างนี้ ไม่เห็นขอด เออ เอออย่า เออ เออถือไว้อย่างนี้โอ้ยอย่ากอดเฮ้ยอย่ากอด <laughs> มันเขิน ถือไว้ออกไปยังเสีย เออ เออ นามันไกลบนนานะ
เอาก็หนูแขนสั้น นี่นะ
อ๋อ
ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ให้เธอเป็นหญิงที่ดีที่สุดที่ฉันนั้นเคยเจอมา ยอมให้เธอเป็นไม่ควีน ให้เธอเป็นควีนของฉันคนเดียวและฉันก็คือราชาแต่เธอเดินไปกับโจรสลัดที่ยศมันแค่กะลาสี
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเถอะนะเขาวาง ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล ก็เป็นเพื่อนกัน
สัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น